คลิปนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปที่สนามบินนานาชาติลอสแอนเจลิสค่ะ วันนี้เราจะไปขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยกัน พาไปดูบรรยากาศที่สนามบินที่ลอสแอนเจลิสนะคะว่าเป็นยังไง ที่นี่เนี่ยคึกคักแล้วก็เป็นสนามบินที่คึกคักมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ วันนี้เราจะไปขึ้นสายการบิน Starlux ของไต้หวันกันนะคะ เป็นสายการบินใหม่ค่ะ สายการบินนี้เนี่ยเขาบินมาเป็นเวลาประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นสายการบินที่ได้รับความนิยมแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ตรงแถวเช็คอินของสนามบินนะคะ อันนี้เป็นสัมภาระของเรานะคะ กลับบ้านนะคะในรอบ สาม ปีค่ะ ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่ตม.กันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าสนามบินที่ แอล เอ เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มันดูแออัดซะด้วยซ้ำนะคะ ด้วยจำนวนผู้โดยสารแต่ละปีมันมันเยอะมากเลยค่ะ โดยประมาณก็ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนต่อปีค่ะ
Oh my God.
เข้ามาข้างในแล้วก็มีร้านขายของ Duty Free เยอะเลยนะคะ แล้วก็ก็มาต้องสะดุดตากับสิ่งสิ่งนี้ค่ะทุกคนไม่ใช่จอนี้นะข้างหลังอะค่ะ ดูเหมือนเป็นตึกขาวๆใช่ไหม ดูสิ มันมีแบบคนวิ่งบนตึกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
อันนั้นมันเหมือนตึกเลยอ่ะทุกคน อืม
ได้บรรยากาศความเป็นลอสแอนเจลิสมากเลยค่ะ
เราจะไปที่เกตร้อยห้าสิบกันนะคะ ขนม มันคือช็อกโกแลตแบบ milk chocolate made in USA ด้วยอ่ะ โอ้ เธอลอง
อันนี้นะคะก็สวยมากเหมือนกันแปลกตาดีค่ะ เป็นการตกแต่งสนามบินที่แบบไม่เหมือนใคร เข้ามาถึง gate แล้ว ตอนนี้รอขึ้นเครื่องค่ะ และนี่ก็คือ Air Hostess ของสายการบิน Starlux Airlines กำลังเตรียมตัว ง่วงมากเลยค่ะ และตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเครื่องกันแล้ว ดีใจจังเลยจะได้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ เข้ามาภายในเครื่องนะคะ ก็จะเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยใหม่มากค่ะ ไม่ใช่แค่สีนะ แต่กลิ่นก็คือแบบใหม่สุดๆอ่ะ อันเนี้ยเป็น flight แรกของสายการบิน Starlux เลยนะคะ ที่บินจาก แอล เอ ไปที่ไต้หวันแล้วก็ต่อไปยังกรุงเทพมหานครนะคะ และนี่คือที่นั่งนั่งสบายมาก ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ที่นั่งมันใหญ่แล้วก็สบายจริงๆค่ะ แล้วก็มี leg room นะคะ หรือว่ามีพื้นที่ที่วางขาเนี่ยค่อนข้างกว้างทีเดียวอะค่ะ แล้วก็นี่มีจอค่ะทุกคน จอนี่แบบ touch screen มีหนังให้ดูตลอดการเดินทาง มีเกมให้เล่นเลยนะคะ นี่ มาชมความใหม่ของเครื่องกันค่ะ
โอ้ยทุกคนที่นั่งใหม่มากอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูโหดูดิ มีจอด้วย จอใหญ่มากแล้วก็ เป็น kit เป็นแบบ kit Starlux kit น่ารักมากเลยเนาะแล้วมีรองเท้าให้ด้วย มีรองเท้าให้ด้วยทุกคน จอใหญ่มาก
各位贵宾，为了您的舒适。
นอกจากของฟรีที่ได้รับแล้วนะคะ ความประทับใจในห้องน้ำก็ไม่แพ้กันค่ะ ที่กระจกห้องน้ำเขามีไฟให้ด้วยนะคะ อารมณ์แบบว่าสำหรับยูทูบเบอร์เลยทีเดียว ตรงนี้เป็นลมค่ะ เป็นลมพัดที่ทำให้แบบในห้องน้ำดูไม่ไม่อับนะคะ แล้วก็นี่กระดาษทิชชู่เป็นลาย Starlux แหม ใส่ใจกันเป็นพิเศษแม้กระทั่งกระดาษทิชชู่และนี่ค่ะ ทิชชู่ mist นะคะ เป็นที่ฉีดหน้านะทำให้สดชื่น และแล้วเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วนะคะ เวลาอาหารมื้อแรกของเรา นี่น่าประทับใจมากๆ มี Dodgers ด้วยนะ เขา collab กับทีมเบสบอลของลอสแอนเจลิสด้วยนะคะ และนี่ค่ะ โอ้ มีทั้งชีส มีทั้งเนยนะ มีสลัดผัก แล้วก็มีผลไม้ค่ะ ขนมปังด้วย เบอร์เรอเลยนะคะ อาหารหลักของเรากำลังจะมาค่ะ และนี่ ข้าวหน้าไก่นะ แล้วก็มีผักนิดนึงด้วย อร่อยมากๆเลย อยากจะบอกว่าสุดๆเลย อร่อยมากๆทุกคน ส่วนมื้อต่อมานะคะ ก็จะมีสลัดค่ะ มีโยเกิร์ต สลัด อันนี้เป็นผลไม้ แล้วก็มีขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่ น่ากินมากเลยโจ๊กเห็ดหอมไก่ค่ะ ถึงสนามบินนานาชาติเถาหยวนที่ไต้หวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องต่อรถไฟไปที่อีก terminal หนึ่งนะคะ ได้เวลาอาหารแล้วนะคะ ครั้งนี้เขาได้ collab กับ Spider-Man ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผัดเห็ดสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นข้าวหน้าหมูนะคะ แล้วก็มีผัก มีไข่ มีกิมจิ ผักดอง แล้วก็มีไอศครีมด้วยค่ะ อีกมื้อหนึ่งต่อมาเป็นสปาเกตตี้ไก่ค่ะ มีสลัดกุ้งนะคะ อืม จริงๆอ่ะจำไม่ได้จริงๆนะว่าสี่มื้อเนี่ย มันเป็นแบบน่าจะสองขาขาไปและขากลับนะคะ แต่อันนี้เอามารีวิวรวมๆให้ดูกันก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นขนมหวานนะคะ เป็นฟรุตสลัด ก็มีขนมปังนะคะ มีเนย เอาเป็นว่าโดยรวมอาหารของ Starlux Airlines นะคะ ก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะ อร่อยเลย และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวสายการบิน Starlux Airlines สายการบินของไต้หวันนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาใช้บริการดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงสุวรรณภูมิแล้ว ดีใจมากๆเลย ไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลา สาม ปีนะคะ และในคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ากลับมาเมืองไทยครั้งนี้มาทำอะไรบ้างค่ะ